สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากรอบที่แล้วเกือบเอาชีวิตบ่รอดจากการคึกคะนองผัดพริกแกงนะคะทุกคน รอบนี้เฮาก็บ่จื่อค่ะ เฮามาใหม่นะคะทุกคน รอบนี้เราก็เอาตับไปหั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ไปแช่ในนมนะคะทุกคน น่องสิได้นิ่มแล้วก็ไม่คาวค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเลยค่ะทุกคน เอาตับลงไปผัดนะคะ แล้วก็ใส่ใบบักกูดซอยลงไปนำค่ะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดนะคะ ตอนที่ตับสุกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผักบุ้งของเฮาลงไปเลยค่ะ ผักบุ้งจากสวนหลังบ้านนะคะทุกคน สวยเลิศในปัตตภีค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่ผงนัว ใส่ซอสปรุงรสค่ะทุกคน แซ่บมากเลย แล้วก็เพิ่มอันบรอกโคลีไปนำนะคะทุกคน เพราะว่าผักบุ้งมันน้อย มันบ่อิ่มค่ะทุกคน มันไม่พอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กับข้าวคุณสาแซ่บ